สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับครูเบญจวรรณนะคะ วันนี้ครูมีกิจกรรมสนุกๆมาให้นักเรียนดูด้วยค่ะ แต่ เราชวนอาวี่ไปดูกันด้วยดีกว่านะคะ เอ๊ะ อาวี่มาหรือยังคะเนี่ย
สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับคุณครู วันนี้อาวีพร้อมเรียนแล้วครับ
สวัสดีค่ะอาวี่ถ้านักเรียนแล้วก็อาวี่พร้อมแล้วนะคะ งั้นไปดูกิจกรรมที่ครูเตรียมมาเลยค่ะสิ่งที่นักเรียนเห็นนะคะก็คือเส้นด้ายนะคะที่ผูกกับลวดเสียบกระดาษไว้ค่ะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็มีวัตถุชิ้นหนึ่งติดอยู่ พอครูนำลวดเสียบกระดาษนะคะ เข้าใกล้วัตถุชิ้นนี้ ก็เป็นแบบนี้ค่ะ นักเรียนเห็นอะไรตรงนี้ไหมคะ จะเห็นเป็นช่องแบบนี้เลย นักเรียนคิดว่าเจ้าวัตถุที่อยู่ในห่อกระดาษนี้คืออะไรคะ อาวีตอบได้ไหมคะ
อาวีคิดว่าเป็นแม่เหล็กแน่เลยครับ เพราะแม่เหล็กดึงดูดสิ่งของได้ เหมือนกับที่อาวีเคยเล่น แล้วก็ที่เคยอ่านมาจากเรื่องที่อ่านมาเมื่อครั้งก่อนครับ
ใช่แล้วค่ะ นักเรียนก็น่าจะตอบได้เหมือนกับอาวีนะคะว่าเจ้าสิ่งนั้นก็คือแม่เหล็กนั่นเองค่ะ นักเรียนเห็นช่องว่างระหว่างลวดเสียบกระดาษกับแม่เหล็กตรงนี้ไหมคะ มันเหมือนอย่างกับว่ามีเชือกล่องหนที่เรามองไม่เห็นอยู่เลยนะคะนักเรียน ถ้าเกิดครูอยากให้ลวดเสียบกระดาษเนี่ยหล่นลงมาได้ นักเรียนคิดว่าจะต้องทำอย่างไรกับเชือกล่องหนตรงนี้ดีคะ นักเรียนคิดว่ายังไงคะ แล้วอาวี่ล่ะคะคิดว่ายังไง
คุณครูใช้นิ้วตัดเชือกล่องหนตรงช่องเลย อาวีคิดว่าก็น่าจะทำให้ลวดเสียบกระดาษหล่นได้ครับ
งั้นเดี๋ยวไปลองดูกันค่ะ เดี๋ยวครูเนี่ยจะใช้นิ้วนะคะ ตัดลงไปที่ช่องว่างให้นักเรียนดูค่ะ ยังไงบ้างคะนักเรียน ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยค่ะ ถ้าอย่างนี้เราจะใช้อะไรแทนนิ้วเราดีคะ นักเรียนคิดว่าอะไรคะ ถ้ายังคิดไม่ออก เดี๋ยวครูเนี่ยมีตัวเลือกให้นักเรียนด้วยค่ะครูมีกระดาษลัง มีแผ่นทองแดง แล้วก็แผ่นไม้นะคะ งั้นเดี๋ยวครูให้อาวี่นะคะ เป็นตัวแทนนักเรียนนะคะ เลือกของมาหนึ่งอย่างค่ะ แล้วก็พร้อมบอกเหตุผลด้วยว่าทำไมถึงเลือกสิ่งนี้มาใช้ในการตัดเชือกล่องหนได้ค่ะ
อาวีเลือกแผ่นทองแดงครับ มันแข็ง น่าจะตัดเชือกล่องหนได้
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปลองดูกันค่ะว่าตัดได้จริงๆแบบที่อาวี่คิดหรือเปล่านะคะ
อะ ทำไมยังตัดไม่ขาดนะ ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะครับ
ถ้าอย่างนั้น งั้นครูใช้กรรไกรเนี่ย ตัดเชือกล่องหนเลยดีไหมคะ
อาวีคิดว่าถ้าใช้กรรไกรตัดคงไม่เกิดอะไรขึ้นครับ เพราะว่าใช้แผ่นทองแดงที่แข็งเหมือนกันไปแล้ว ก็ยังตัดเชือกล่องหนไม่ได้
นักเรียนล่ะคะคิดเหมือนอาวี่หรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวครูไปขอลองทำให้ดูก่อนนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าวใช้กรรไกรตัดและลวดเสียบกระดาษก็หล่นลงมาด้วย เอ๊ะ ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะครับ
แล้วอาวี่คิดว่ามีแรงกระทำต่อลวดเสียบกระดาษไหมคะ
อาวีคิดว่ามีแรงแม่เหล็กครับ เพราะแม่เหล็กดึงดูดลวดเสียบกระดาษอยู่
ถ้าอย่างนั้นนะคะวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องของแรงแม่เหล็กกันก่อนนะคะพอเรียนจบแล้วเนี่ยนักเรียนจะต้องตอบกันได้แน่นอนเลยค่ะว่าทำไมครูจึงสามารถนำกรรไกรเนี่ยตัดเชือกล่องหนได้นะคะ
อาวีอยากไปเรียนแล้วครับ
ไปดูกันเลยค่ะ กิจกรรมในวันนี้นะคะมีชื่อว่าแรงแม่เหล็กเป็นอย่างไรค่ะครูอยากให้นักเรียนอ่านทำเป็นคิดเป็นกันก่อนสักครู่นะคะ สิ่งที่ต้องใช้นะคะมี
ลวดเหล็ก ลวดทองแดง แท่งแม่เหล็ก ไม้บรรทัดพลาสติก ยางลบ กระดาษ กระป๋องน้ำอัดลม ไม้จิ้มฟัน ลวดเสียบกระดาษ แก้วพลาสติก ยางรัดของ กล่องใส่ลวดเสียบกระดาษ ดินสอไม้ ตะปู และเหรียญ5 บาทค่ะ
ต่อมานะคะเดี๋ยวเราไปอ่านวิธีการทำกิจกรรมในทำอย่างไรกันก่อนเลยค่ะครูจะให้เวลานักเรียนอ่านกันสักครู่นะคะ อ่านทำอย่างไรกันเสร็จแล้วนะคะนักเรียนน่าจะตอบครูได้นะคะว่า ในขั้นแรกเราจะต้องนำแม่เหล็กเข้าใกล้วัตถุใดบ้างคะ นักเรียนลองตอบไปพร้อมๆกับอาวี่นะคะอาวี่ช่วยตอบหน่อยค่ะ
ลวดเหล็ก ลวดทองแดง ไม้บรรทัดพลาสติก ยางลบ กระดาษ กระป๋องน้ำอัดลม แล้วก็ไม้จิ้มฟันครับ
นักเรียนนะคะอย่าลืมสังเกตแล้วก็บันทึกผลกันด้วยนะคะ แล้วขั้นต่อมาค่ะนักเรียนก็จะต้องพยากรณ์ด้วยนะคะว่าเมื่อเรานำแม่เหล็กเข้าใกล้วัตถุอื่นๆที่ต่างจากเดิม แม่เหล็กจะดึงดูดวัตถุอะไรได้บ้างนะคะ เอ๊ะว่าแต่วัตถุอื่นๆที่ต่างจากเดิมน่ะคืออะไรบ้างคะนักเรียน อาวีช่วยตอบหน่อยค่ะ
ลวดเสียบกระดาษ แก้วพลาสติก ยางรัดของ กล่องใส่ลวดเสียบกระดาษ ดินสอไม้ ตะปู และเหรียญ5 บาทครับ
แล้วนักเรียนนะคะอย่าลืมบันทึกการพยากรณ์ด้วยนะคะ แล้วเมื่อเราบันทึกการพยากรณ์เสร็จแล้วนะคะนักเรียนก็จะได้ทำกิจกรรมเพื่อตรวจสอบการพยากรณ์ของตัวเองค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะพอนักเรียนทำกิจกรรมเสร็จแล้วนักเรียนจะต้องกลับมาจำแนกวัตถุด้วยล่ะค่ะ ว่าแต่นักเรียนจะต้องจำแนกวัตถุอย่างไรคะ ตอบกันได้ไหมคะ ไหนอาวีช่วยตอบหน่อยสิคะ
จำแนกวัตถุโดยใช้การดึงดูดกับแม่เหล็กเป็นเกณฑ์ครับ
ถูกต้องแล้วล่ะค่ะนักเรียนจะต้องจำแนกวัตถุนะคะว่าวัตถุใดบ้างที่แม่เหล็กดึงดูดได้วัตถุใดบ้างที่แม่เหล็กไม่ดึงดูดนะคะแล้วหลังจากนั้นพอนักเรียนจำแนกเสร็จแล้วเราก็จะต้องมาคิดกันต่อค่ะว่าแล้ววัสดุอะไรนะที่แม่เหล็กดึงดูดได้นะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนนะคะไปลองทำกิจกรรมในข้อที่1กันก่อนเลยค่ะ นักเรียนสังเกตแล้วก็บันทึกผลสิ่งที่เกิดขึ้นกับวัตถุต่างๆในข้อที่1กันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ได้ผลว่ายังไงกันบ้างคะ งั้นเดี๋ยวนะคะนักเรียนลองเปรียบเทียบผลการสังเกตของนักเรียนนะคะกับของอาวีดูนะคะเดี๋ยวครูจะให้อาวีนำเสนอให้ฟังนะคะ อาวีช่วยนำเสนอผลการสังเกตของอาวีให้เพื่อนๆฟังหน่อยค่ะ
ได้เลยครับ ผลการสังเกตของอาวีได้ว่า แม่เหล็กดึงดูดลวดเหล็กได้ครับ ส่วนลวดทองแดง ไม้บรรทัดพลาสติก ยางลบ กระดาษ กระป๋องน้ำอัดลม ไม้จิ้มฟันนั้น แม่เหล็กไม่ดึงดูดเลยครับ
ถูกต้องแล้วค่ะเก่งมากๆเลยนะคะทางนักเรียนและอาวีปรบมือดังๆให้ตัวเองหน่อยค่ะ ทีนี้นะคะเมื่อนักเรียนบันทึกผลการสังเกตกันเรียบร้อยแล้วนะคะต่อมาเราก็จะให้นักเรียนพยากรณ์กันค่ะ โดยให้นักเรียนนะคะใช้ผลจากการสังเกตในข้อที่1เนี่ยมาใช้ในการพยากรณ์กันค่ะ ครูจะให้เวลานักเรียนนะคะบันทึกการพยากรณ์ในแบบบันทึกตรงนี้นะคะกันสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ นักเรียนพยากรณ์กันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ได้ผลการพยากรณ์ว่ายังไงเอ่ย งั้นเดี๋ยวเราไปฟังการพยากรณ์ของอาวี่กันนะคะ เดี๋ยวครูจะให้อาวี่ลองนำเสนอให้ฟังนะคะ อาวี่ช่วยหน่อยค่ะ
ได้ครับ อาวี่พยากรณ์ว่าแม่เหล็กจะดึงดูดลวดเสียบกระดาษ ตะปูกับเหรียญ5 บาทได้ครับ เพราะว่าเป็นโลหะวาวๆเหมือนกับลวดเหล็ก ส่วนวัตถุอย่างอื่นที่เหลืออาวี่คิดว่าแม่เหล็กไม่น่าจะดึงดูดได้เลยครับ
นักเรียนก็อาจจะพยากรณ์ได้เหมือนหรือว่าต่างกับอาวี่ก็ได้นะคะ แต่ถ้านักเรียนแล้วก็อาวี่อยากรู้แล้วล่ะว่าที่ตัวเองพยากรณ์ไว้จะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า เดี๋ยวครูจะให้เวลานักเรียนนะคะ ไปทำกิจกรรมเพื่อตรวจสอบการพยากรณ์กันสักครู่ค่ะ เรียนและอาวี่นะคะ คงสังเกตแล้วก็บันทึกผลกันเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวอาวี่นะคะ ช่วยนำเสนอให้ครูแล้วก็เพื่อนๆฟังหน่อยค่ะว่า ผลการสังเกตของอาวี่น่ะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็บอกด้วยนะคะว่า เหมือนหรือแตกต่างกับที่อาวี่พยากรณ์ไว้หรือเปล่า อาวี่นำเสนอเลยค่ะ
ได้เลยครับ อาวี่สังเกตพบว่าแม่เหล็กดึงดูดได้แค่ลวดเสียบกระดาษกับตะปู ส่วนวัตถุอื่นๆคือแก้วพลาสติกยางรัดของกล่องใส่ลวดเสียบกระดาษดินสอไม้และเหรียญ5 บาทนั้นแม่เหล็กไม่ดึงดูดเลยครับผลการสังเกตของอาวี่ก็เลยไม่ตรงกับการพยากรณ์ที่ทีแรกอาวี่คิดว่าแม่เหล็กจะดึงดูดเหรียญ5 บาทด้วยแต่พอทำกิจกรรมแล้วไม่เป็นอย่างที่คิดไว้ครับ
ดีมากค่ะอาวี่คิดว่าผลการสังเกตของนักเรียนนะคะ ก็น่าจะตรงกับของอาวี่ด้วยนะคะ ขั้นต่อไปนะคะ นักเรียนจะต้องจำแนกวัตถุต่างๆค่ะ โดยใช้การดึงดูดของแม่เหล็กเป็นเกณฑ์นะคะ พร้อมกับจะต้องคิดต่อด้วยเลยค่ะว่า วัสดุที่ใช้ทำวัตถุในแต่ละกลุ่มนั้นคืออะไร เดี๋ยวครูจะให้เวลานักเรียนทำกันสักครู่นะคะ นักเรียนนะคะคงจำแนกวัตถุแล้วก็ร่วมกันอภิปรายเกี่ยวกับวัสดุที่แม่เหล็กดึงดูดได้กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อยากรู้จังเลยว่านักเรียนได้ผลว่ายังไง งั้นเดี๋ยวนักเรียนนะคะลองเปรียบเทียบผลการทำกิจกรรมของนักเรียนนะคะกับของอาวีดูค่ะว่าเหมือนหรือแตกต่างกันหรือเปล่า อาวีช่วยนำเสนอหน่อยค่ะ
ผลการจำแนกของอาวีเป็นตามนี้เลยครับ
นักเรียนนะคะได้ผลแบบเดียวกับอาวีไหมคะ ใครได้ผลแบบเดียวกับอาวียกมือขึ้นเลยค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ แต่ทีนี้นะคะวัสดุที่แม่เหล็กดึงดูดได้เนี่ยมีเฉพาะแค่เหล็กหรือเปล่า เดี๋ยวครูนะคะจะพานักเรียนไปอ่านทำอย่างไรกันต่อค่ะ นักเรียนอ่านทำอย่างไรกันแล้วนะคะตอบได้ไหมคะว่านักเรียนจะต้องสืบค้นข้อมูลแล้วก็อภิปรายเกี่ยวกับอะไรคะ อาวีตอบได้ไหมคะ
เกี่ยวกับสารแม่เหล็กครับ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะนักเรียนจะต้องอภิปรายเกี่ยวกับแรงแม่เหล็กนะคะแล้วก็เปรียบเทียบลักษณะแล้วก็ผลของแรงที่กระทำต่อวัตถุระหว่างแรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัสกันนะคะ ถ้านักเรียนเข้าใจวิธีการทำกิจกรรมทั้งหมดแล้วนะคะเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนไปสืบค้นข้อมูลแล้วก็อภิปรายกันสักครู่นะคะ และที่สำคัญนะคะนักเรียนอย่าลืมบันทึกผลการทำกิจกรรมด้วยนะคะ ตอนนี้น่าจะตอบได้แล้วล่ะค่ะว่านอกจากเหล็กแล้วแม่เหล็กยังสามารถดึงดูดอะไรได้อีกคะ ใช่แล้วค่ะ นอกจากเหล็กแล้วแม่เหล็กยังสามารถดึงดูดโคบอลต์กับนิกเกิลได้ด้วยนะคะ เอ๊ะนักเรียนคะ สิ่งที่แม่เหล็กสามารถดึงดูดได้เนี่ย รวมแล้วเนี่ยเรามีชื่อเรียกด้วยนะคะ ชื่อว่าอะไรคะนักเรียน แล้วอาวี่ล่ะคะ ตอบได้ไหมคะ
เรียกว่าสารแม่เหล็กครับ
ถูกต้องแล้วค่ะ สารแม่เหล็กนั้นเป็นสิ่งที่แม่เหล็กดึงดูดได้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยเหล็ก นิกเกิล แล้วก็โคบอลต์ค่ะ ตอนนี้นักเรียนรู้แล้วนะคะว่าแม่เหล็กดึงดูดหรือว่าไม่ดึงดูดวัสดุอะไรไปแล้ว เอ๊ะ แล้วนักเรียนคะ การที่แม่เหล็กดึงดูดสารแม่เหล็กได้นั้นน่ะ แสดงว่ามีแรงกระทำระหว่างแม่เหล็กกับสารแม่เหล็กไหมคะ คิดว่ายังไงคะ นักเรียนน่าจะตอบกันได้แล้วนะคะว่ามีแรงกระทำค่ะ เพราะว่าแม่เหล็กสามารถทำให้สารแม่เหล็กที่วางอยู่นิ่ง เปลี่ยนเป็นเคลื่อนเข้ามาติดกับแม่เหล็กได้นะคะ นักเรียนบอกได้ไหมคะว่าแรงนั้นคือแรงอะไรคะ ไหนอาวี่ตอบให้ฟังหน่อยค่ะ
อ๋อ แรงแม่เหล็กใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ แรงนั้นก็คือแรงแม่เหล็กนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ครูก็จะให้นักเรียนอภิปรายเกี่ยวกับแรงแม่เหล็ก แล้วก็เปรียบเทียบลักษณะ แล้วก็ผลของแรงที่กระทำต่อวัตถุระหว่างแรงสัมผัสกับแรงไม่สัมผัสกันนะคะ ว่าเหมือนหรือต่างกันอย่างไร นักเรียนอย่าลืมบันทึกผลกันด้วยนะคะ ทีนี้นักเรียนคะ นักเรียนตอบได้ไหมคะว่าแรงแม่เหล็กเป็นแรงสัมผัสหรือว่าแรงไม่สัมผัสคะ แล้วเพราะอะไร อาวี่ล่ะคะ ตอบว่ายังไงคะ
แรงแม่เหล็กเป็นแรงไม่สัมผัสครับ เพราะว่าแม่เหล็กดึงดูดเหล็กได้ โดยที่แม่เหล็กไม่ต้องแตะกับเหล็กครับ
เก่งมากเลยค่ะ แล้วผลของแรงแม่เหล็กที่กระทำต่อวัตถุเป็นยังไงคะนักเรียน ตอบได้ไหมคะ อาวี่ว่ายังไงล่ะคะ
แรงแม่เหล็กทำให้วัตถุที่อยู่นิ่งเคลื่อนที่ได้ครับ
แล้วนักเรียนนะคะ ตอบได้เหมือนกับอาวี่ไหมคะ ถ้าตอบได้แบบเดียวกับอาวี่เก่งมากๆเลยค่ะ แรงแม่เหล็กเป็นแรงไม่สัมผัสนะคะนักเรียน ตอนที่นักเรียนนำแม่เหล็กเข้าใกล้วัตถุที่เป็นสารแม่เหล็ก เช่น ลวดเสียบกระดาษ นักเรียนจะเห็นนะคะว่าแม่เหล็กยังไม่ทันได้แตะหรือว่าสัมผัสกับลวดเสียบกระดาษเลย ลวดเสียบกระดาษที่อยู่นิ่งก็เคลื่อนที่เข้ามาติดกับแม่เหล็กได้นะคะ แสดงว่ามีแรงแม่เหล็กกระทำต่อลวดเสียบกระดาษนั้น ดังนั้นแรงแม่เหล็กจึงเป็นแรงไม่สัมผัสนั่นเองค่ะ เอ๊ะแล้วแรงสัมผัสเหมือนหรือแตกต่างกับแรงไม่สัมผัสยังไงคะนักเรียน ตอบได้ไหมคะ งั้นเดี๋ยวให้อาวี่ลองตอบอีกทีนะคะ
แรงสัมผัสต่างกับแรงไม่สัมผัสครับ แรงสัมผัสเป็นแรงที่กระทำต่อวัตถุ โดยวัตถุต้องสัมผัสกัน ส่วนแรงไม่สัมผัสเป็นแรงที่กระทำต่อวัตถุ โดยวัตถุไม่จำเป็นต้องสัมผัสกันครับ
ถูกต้องแล้วค่ะ แต่ครูเสริมให้นิดนึงนะคะว่าจริงๆแล้วแรงสัมผัสก็มีสิ่งที่เหมือนกับแรงไม่สัมผัสด้วยนะคะนักเรียน นักเรียนบอกได้ไหมคะว่าสองแรงนี้เหมือนกันยังไง คิดกันออกไหมคะ คำตอบนะคะก็คือ แรงสัมผัสเหมือนกับแรงไม่สัมผัสตรงที่ทั้งสองแรงนี้นะคะเป็นการออกแรงที่ทำให้วัตถุเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ได้เหมือนกันค่ะ มาถึงช่วงเวลาที่เราจะมาสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้ทั้งหมดกันในวันนี้นะคะครูอยากให้นักเรียนลองสรุปด้วยตัวเองกันก่อนนะคะ จะให้เวลาสักครู่ค่ะ สำหรับสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะก็คือ แม่เหล็กมีแรงแม่เหล็กซึ่งสามารถดึงดูดสารแม่เหล็กได้ค่ะ โดยแม่เหล็กไม่จำเป็นจะต้องสัมผัสกับสารแม่เหล็กโดยตรง จึงถือว่าแรงแม่เหล็กเป็นแรงไม่สัมผัสนะคะ แล้วถ้าเราพิจารณาแล้วก็เปรียบเทียบความเหมือนและความแตกต่างระหว่างแรงสัมผัสกับแรงไม่สัมผัส ก็จะพบว่าแรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัสเหมือนกันตรงที่ทำให้วัตถุเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ได้ค่ะ แต่ทั้งสองแรงนี้ต่างกันตรงที่ แรงสัมผัสนั้นจะต้องออกแรงกระทำสัมผัสกับวัตถุโดยตรง ส่วนแรงไม่สัมผัส ไม่จำเป็นจะต้องสัมผัสกับวัตถุโดยตรงก็สามารถทำให้วัตถุเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ได้ค่ะ นักเรียนยังจำสิ่งที่ครูให้นักเรียนสังเกตเมื่อตอนต้นของบทเรียนได้ไหมคะ ไหนลองนำความรู้มาอธิบายหน่อยสิคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อตอนต้นของบทเรียนเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไร จำได้ไหมคะว่าที่ครูใช้กรรไกร ตัดตรงช่องระหว่างแม่เหล็กกับลวดเสียบกระดาษแล้วก็ทำให้ลวดเสียบกระดาษหล่นลงมาได้ นักเรียนคิดว่าเกิดขึ้นได้ยังไงคะ คิดกันออกไหมคะ ถ้าอย่างนั้นครูใบ้ให้นิดนึงว่ากรรไกรที่ครูนำมาใช้ตัดเนี่ยทำมาจากเหล็กค่ะ ทีนี้คิดออกกันหรือยังคะว่าทำไมถึงทำให้ลวดเสียบกระดาษหล่นลงมาได้ คิดกันออกไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวครูเฉลยเลยแล้วกันนะคะ ขณะนี้นะคะ แม่เหล็กมีแรงแม่เหล็กดึงดูดลวดเสียบกระดาษไว้อยู่ใช่ไหมคะ พอครูเอากรรไกรที่ทำจากเหล็กไปกั้น แทนที่แม่เหล็กจะดึงดูดลวดเสียบกระดาษ แม่เหล็กก็มาดึงดูดกับกรรไกรแทน แม่เหล็กก็เลยไม่มีแรงดึงดูดกับลวดเสียบกระดาษที่อยู่ด้านหลัง ลวดเสียบกระดาษก็เลยหล่นลงมาได้นั่นเองค่ะ เอ๊ะนักเรียนคะ แล้วทำไมเมื่อเรานำแผ่นทองแดง ไปกั้นระหว่างแม่เหล็กกับลวดเสียบกระดาษนะคะทำไมลวดเสียบกระดาษถึงไม่หล่นลงมาคะนักเรียน นึกออกไหมคะ อาวี่ตอบได้ไหมคะ
เพราะว่าแผ่นทองแดงไม่ใช่สารแม่เหล็ก แม่เหล็กก็เลยไม่ดึงดูดครับ แม่เหล็กก็เลยยังดึงดูดกับลวดเสียบกระดาษอยู่ ใช่ไหมล่ะครับ
อ้าวแล้วนักเรียนล่ะคะ เห็นด้วยกับอาวี่ไหมคะ ใครไม่เห็นด้วยกับอาวี่ยกมือขึ้นค่ะ เอ๊ะ แล้วใครที่เห็นด้วยกับคำตอบของอาวี่บ้างคะ ยกมือขึ้นค่ะ ถ้าอย่างนั้นครูเฉลยแล้วนะคะ คำตอบที่อาวี่ตอบมานั้นถูกต้องแล้วค่ะ ถ้านักเรียนใช้ความรู้จากที่เราเรียนมาแล้วเนี่ย จะต้องตอบได้เหมือนกับอาวี่ตอบแน่ๆเลย
เย้เย้เย่อาวี่เข้าใจแล้วนะครับ
ทีนี้นะคะนักเรียนทำกิจกรรมกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ น่าจะตอบคำถามท้ายกิจกรรมในหัวข้อฉันรู้อะไรได้แล้วนะคะ นักเรียนสามารถดาวน์โหลดแบบบันทึกกิจกรรมในหัวข้อฉันรู้อะไรนะคะ มาใช้ตอบคำถามเพื่อทบทวนสิ่งที่ได้เรียนรู้มาทั้งหมดในวันนี้นะคะ ในบทเรียนครั้งต่อไปนะคะ นักเรียนจะยังคงได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของแม่เหล็กอยู่ค่ะ แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไว้รอติดตามชมกันนะคะ ส่วนนักเรียนนะคะ ถ้ามีอุปกรณ์ดังนี้นะคะ ครั้งหน้าเตรียมมาทำกิจกรรมด้วยกันเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูและอาวี่ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ